R E P O
อัดดีอัดดีอัดดี
อัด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 
อัดก่อนอัดก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอัดก่อนใครจะอัด
ผมไปเองอะ
ใช่ฉันเองก็ได้ฉันไปก็ได้ ฉันอัดเอง
ผม
แล้วมึงไปอะพี่อะไรกูบอกว่าอัดก่อนค่อยไปเด็กพี่อะ
เฮ้ย
ของผมหายผมผมผมของผมหาย
นั่นนะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
โอ้ยโอ้น้อง
สนามอารมณ์สุดๆมาแล้วครับเพื่อนเมือง
เหมือนจะมี
ชัดเจน ดีกว่าไม่มา
อุ้ย
ว้า
พี่น้องทำเพชรแตกสองพันกว่าบาทพี่
กรีดทำไม
พี่น้อง
น้องทำเพชรแตกสองพันกว่าบาท
เอ้ยไม่มีหลักฐานครับไม่มีหลัก
ว่ายังไงนะ
ไม่
มีของใหญ่มีของใหญ่ ไปเอารถอุ้ย อุ้ย เบาวิ่งเบาวิ่งเบาวิ่งวิ่งวิ่ง
ว้า
อุ้ยเฮีย
วมาแล้วครับเพื่อน
ลิงกังกุยกุย ตาเธอก็พริบพริบพริบวับวับ
กระพริบบึ้ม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 
ดูจับใจ
มีมี่อยู่ไหนเนี่ย
หน้าเธอใสอยู่กับมิวปิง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  มันต้องตา ชอบจริงไม่มุกจุปูจุปูจีบลันนะไม่ไหวแล้ว อุ้ยขี่หัวมิว
อุ้ยทำไมอยู่บนหัว ฮะ มีแต่
มีมี่อะดิ
เอ้าทำไมมันไม่ปิดอ่ะ โอเค
ของจักรวาล
พี่น็อตหายไปแล้ว
เอ้า
พี่น็อตโดนผีกินไปแล้วเนี่ย
อยู่นี่
เฮ้ยผีตู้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 ปิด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 ผีตู้ผีตู้
อะไรเด็ดๆนะ
มีหิมะด้วยเหรอ
ไม่มี
หิมะสีขาวเป็นประกายในราตรี
เขาเป็นประกายในราตรี
ไม่มีรอยเท้ายามหิมะ เอารถมานี่เอารถไปไหนล่ะ
เอาถุงเงินมาไว้ก่อนดิ
ก็หยิบไปจะถุงเงินดิ
ก็มันหนัก
โอ๊ย ขอตกละ โอ๊ย
เอ้ากูโดดลงมาตายทำไม
มิวกูไปด้วยดิ
มันอยู่ได้คนเดียว
มันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย ไม่หยุดยิ้มยิ้มหยุดเออ
หมามันตกท่ออีกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเหมาถูกโทษ
อีกแล้ววู้เอ้าเป็นอะไร
อุ้ย
ไปแล้วเหรอ
เป็นอะไรเนี่ย
ยัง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 
มึงเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร เป็นไหวปะ
เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ
ว้าวเอออุ้ยดับเด้ง เหมือนเอว
อุ๊ย
อุ้ย อ้าว
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์กูแค้นมึงกู
มันไปอย่างนี้เรื่อย
แม่น ไอ้เหี้ย
ๆมาดิครับผมกลัวพี่ที่ไหน
ใคร
ผีผี
มี
จะยิ้ม
ผี
ลูกชิ้น
เหมือน
ผี
มีลูก
เจนี่
เมื่อจะดี
ชิ้นมีลูกชิ้นมีลูกชิ้น
ไปสักทีดิไม่งั้นกูจะยก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกัดตูดโดนกัดตูดหาโดนกัดตูด
ไม่โดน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 
กู
ใครโดนกัดเมื่อกี้มิวอ๋อ
กู
ไปหรือยังเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวกูจะแดกลูก
เออ
เอ้ย
ชิ้นให้มึงอ่ะ
อ่ะ
มันกัด ไม่นะมิว
มิวตุยแล้ว
โอ้ my god เอ้ยตีมันได้แล้วน่ะมันล้มอ่ะ
ตีตี
สอง
ทำเพื่อน
สาม
โอ้ยเว้ยเฮียตื่นไอ้เฮียมันตื่น
เฮียทำไมโมลีไม่
รถ
ระวังตกวะ ลุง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  หลบไม่ได้ไอ้สัตว์ เอ้ย
ลวงตกอ่ะ ทำไมเออถูกจริง
โอ้ย
เอ้า
ทำไมโม้เหมือนเจนี่
ใครตีกู ไอเด็กเปรต
เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้ ถือไว้ถือไว้ เข้ามาดิวะ